สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ 2-8 สิงหาคมค่ะ พุทธศักราช 2563 นะคะ แล้วก็คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของ ชาวราศีพิจิกนะคะ ซึ่งชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมนะคะ ตอนนี้อ้นก็สับไพ่ด้วยมือซ้ายนะคะ เพื่อที่จะมาตรวจสอบดวงชะตาในเรื่องของการเงินและการงานของชาวพิจิกกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลือกไพ่มานะคะ ซึ่งใบแรกนะคะก็จะแทนตัวตนของชาวพิจิกนะในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งขึ้นมาเป็นไพ่ The Star นะคะขนาบข้างมาด้วย 3 ถ้วยนะคะและ 4 ไม้เท้านะคะ ต่อมานะคะด้านบนก็ได้ไพ่ Justice นะคะแล้วก็ไพ่8ดาบนะคะ ไพ่ใบสรุปนะคะ วันนี้เราได้ อัศวินไม้เท้ามานะคะ ก็ ครบเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง 6 ใบนะคะ เป็นรูปพีระมิดนะคะ เรียงต่อกันไปเป็นรูปพีระมิดนะคะ พูดกันถึงเรื่องของไพ่ใบแรกก่อนนะคะ The Star นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นไพ่ ใบหลักนะคะ อยู่ในสำรับหลักนะคะสำรับใหญ่เนาะซึ่งก็เป็นไพ่สำคัญนะคะสำรับหลักหมายถึงสำคัญพอเวลาดูดวงชะตาแล้วเนี่ยชุดหลักชุดรองเนี่ยพอเวลาดูรวมกัน ถ้าหากชุดหลักขึ้นมานะก็แสดงว่าสำคัญ ยิ่งตำแหน่งด้วยตำแหน่งก็สำคัญตำแหน่งนี้เป็นตัวตนของคุณนะคะ และ ตำแหน่งที่เป็นตัวตนของคุณได้ไพ่สำคัญมาก็แสดงว่าเรื่องสำคัญของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะวางแผนนะคะ คิดว่าคุณทำแล้วล่ะ จากยิ่งใครเป็น FC อ้นมานะ ตามกันมาเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะ ก็จะเห็นว่า อ้นมักจะเน้นในเรื่องของจับไพ่ The Star ทีไรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนงานทุกทีเลยนะคะ เพราะอะไรถึงเป็นไพ่ของการวางแผน จริงๆอ่ะมันเป็นไพ่ที่มี keyword คำว่าแผนที่ แผนที่นั้นจะสำเร็จสมดังใจได้มันก็ต้องมีแรงศรัทธานะศรัทธาที่จะเดินไปอ่ะรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรและเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็ศรัทธาที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ มีดาวดวงเล็กๆอยู่นะเป็นแผนที่นะคะอ้นอาจจะแปลไพ่ The Star ไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ คนอื่นก็ อย่างเจ้าอื่นๆสำหรับอื่นเนี่ยซึ่งเขาก็ไม่ผิดนะ จะหมายถึงจะเน้นไปในเรื่องของศรัทธาและความทุ่มเทอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ เพราะเป็นผู้หญิงที่เปลือยแล้วก็เทน้ำลงมาทั้งสองมือเลยนะคะทำอย่างตั้งใจศรัทธาบริสุทธิ์ใจนะคะ เช่นเดียวกันคือมันถูกแล้วมันก็ดีอยู่แล้วล่ะไอการที่เรารักสิ่งที่เราทำเรารู้แล้วมีเป้าหมายชัดเจนนั่นเป็นสิ่งที่ดี สำหรับการงานและชีวิต พอเวลาไปเซตเรื่องการงานได้ชีวิตมันก็เซตได้เช่นเดียวกันนะคะรวมทั้งยังมี สามถ้วยก็คือกลุ่มบุคคลนะคะที่เราเข้าไปแวดล้อมเพื่อนร่วมงานดีบริษัทมั่นคงนี่ดูเรื่องของการงานเนาะ พอเวลาดูเรื่องของการเงินวันนี้ไม่อดอยากแหละนะคะเพราะว่า ถ้าจะพูดถึงว่ามีสินค้ามีบริการอะไรนะคะสินค้าของคุณก็โดดเด่นเป็น star the star และสัปดาห์นี้ก็เหมาะที่จะทำมาค้าขายที่เกี่ยวกับพวกของแบรนด์เนมนะคะของใช้ฟุ่มเฟือยของสวยของงามหรือของที่มีลักษณะแวววาวนะคะถ้าเกิดว่าจะทำมาค้าขายเรื่องพวกนี้ดีถ้ารองลงมาอ้นให้คะแนนรองลงมากับอาชีพที่ถูกโฉลกในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของอาชีพผู้พิพากษานะ เอกสารบัญชีนะคะเอกสารใดๆก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางราชการทางการกฎหมายนะคะหรืองานพวกธุรการที่อาจจะไม่ได้ใช้ศิลปะข้างในงานมากนักแต่ใช้ระบบตรรกะและเหตุผลนะคะ Justice มันจะเป็นแบบนั้นนะคะอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์และกฎระเบียบนะคะแล้วก็ งานทางด้าน สื่อสารเจรจาต่อรองด้วยหลักเหตุและผลนะแบบนี้จะสำเร็จนะคะ อันนี้คือน้ำหนักรองลงมานะแต่ตัวตนคุณเป็นเดอะสตาร์นี่ก็คือ อยู่ตรงไหนก็โดดเด่นแต่โดดเด่นเนี้ยมันโดดเด่นไม่เหมือนดวงอาทิตย์โดดเด่นแบบดวงอาทิตย์มันจะได้เกียรติยศได้หน้าได้ตานะอันนี้จะโดดเด่นในวงสังคมที่คุณอยู่ใครๆก็วิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือคุณก็ช่วยเขาได้ด้วยไปได้อย่างดีช่วยได้อย่างดีโดยที่งานของตัวเองไม่เสียหายเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้การงานของคุณนะคุณวางแผนอะไรเอาไว้คิดแผนเอาไว้ในใจขอให้เขียนลงมาค่ะ Justice นะประกาศกฎกับตัวเองนะเขียนลงมาเป็นกระดาษเป็นข้อความลงมานะคะหรือถ้าหากทำงานร่วมกับกลุ่มคนบุคคลนะคะ ประกาศกฎอาจจะเป็นกฎที่รู้กันเองในไลน์ก็ได้แต่ต้องมีลายลักษณ์อักษรเนาะว่ากฎมันมีอะไรบ้างนะคะบางคนบางบริษัทเขาใช้วิธีการออกบันทึกภายในเพื่อตั้งเป็นกฎขึ้นมานะคะกฎขึ้นมาล้อมเป็นกฎระเบียบนะคะซึ่งอันนี้เขาบอกว่ามันยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าคุณมีกฎมาเพื่อที่จะล้อมเพื่อมันเป็นวิธีการทำงานที่ถูกต้องและชัดเจนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ ทุ่มเทให้มากกับแผนที่คุณตั้งขึ้นหรือถูกกำหนดไว้ นะคะทุ่มเทให้มากกับแผนที่คุณตั้งขึ้นหรือโดนแผนนั้นกำหนดไว้นะคะอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์กฎระเบียบแบบแผนและมุ่งมั่นมันนะทำให้หนัก ทำให้หนักทำให้จริงทำให้เยอะนะจะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกทุกคนนะคะเขาเรียกว่าทำมากเท่าไหร่ได้มากเท่านั้นสมน้ำสมเนื้อ Justice บอกอย่างนั้นนะคะสมน้ำสมเนื้อแล้วก็ สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่คุณสบายใจมากในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะ และสัปดาห์นี้ถ้ายิ่งวางแผนให้ใหญ่ยิ่งทุ่มเทให้หนักคุณได้มาสมใจอยากของคุณแน่นอนนะคะจงรักษาบรรทัดฐานของคุณไว้จงรักษากฎเกณฑ์และวิธีการของสัปดาห์นี้ไว้จำเอาไว้ถ้าสัปดาห์นี้คุณไปได้ไปรอดแล้วมันดีและถูกนะ เขาบอกแผนของคุณมันถูกต้องชัดเจนด้วยนะคะและถูกมันจะยิ่งนำความมั่งคั่งมั่นคง แน่นอนมันตอบแทนคุณมาเป็นเงินทองในที่สุดวันนี้เงินยังน้อยนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันไม่ได้มีเหรียญเงินขึ้นเลยแต่ Justice เนี่ยเครียดเรื่องเงินคิดยุบคิดยิบนะคิด100 บาท200 บาทนะหลัก10หลักร้อยคิดไปหมดคิดคำนวณไปหมดรายรับรายจ่ายแน่นอนค่ะเรื่องรายจ่ายก็เช่นเดียวกันควบคุมตัวเองให้อยู่ตามแผนนะคะ จัดการเรื่องหนี้สินจัดการเรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีซึ่งมันจะดีคุณจัดการได้นะคะ ข้อเสียนิดนึงขี้เบื่อไปนิดนึงขี้เบื่อกับสถานการณ์ที่จำเจวงล้อมอะไรที่จำกัดพอเวลาเรายิ่งเครียดเรายิ่งอยู่กับสถานที่ที่จำกัดเนาะมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอยากออกไปนั่นไปนี่อยู่ไม่ติดที่การอยู่ติดที่แล้วโฟกัสงานให้มากนะคะทำให้สัปดาห์นี้สำเร็จแล้วมันจะฝึกมันจะสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมาสัปดาห์หน้าก็สำเร็จอีกสำเร็จอีกนะคะถือว่าถ้าคุณทำได้ตามแผนเนี้ยและ ระยะยาวนะตลอดทั้งเดือนตอนนี้ที่เราคุยกันมันเพิ่งต้นเดือนนะคะถ้าทำแบบนี้ได้ตลอดทั้งเดือน30วันเห็นผลรวย <laughs> เพราะอะไรเพราะ7วันเนี้ยนะคะที่เราดูรายสัปดาห์เนี้ยมันยังเห็นผลเลยมันยังคืบหน้ามันยังดีเลยทุ่มเทกับมันนิดนึงนะคะเพราะว่า อ้นเห็นว่าพอเดอะสตาร์ขึ้นมาคุณเป็นนักวางแผนแล้วล่ะสัปดาห์นี้คุณมีแผนที่คิดไว้ในใจแล้วล่ะแล้วมันจะสำเร็จด้วยไงถึงเชียร์ว่าวางแผนถูกทำวางแผนดีขอให้ต่อไป รักษาความมุ่งมั่นมีวินัยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะดีแล้วแล้วก็ อนาคตสำเร็จแน่นอนเนาะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะได้เด็กถือดาบขึ้นมา8เหรียญค่ะ9ถ้วย Tower 10ไม้เท้า แล้วก็จบลงด้วยราชาไม้เท้านะคะ ในเรื่องของบ้านเรือนนะคะอ้นว่าคงจะมีเรื่องของงานซ่อมแซม สร้างบำรุงนะคะสร้างซ่อม บ้านเรือนนะที่อยู่อาศัยซึ่งต้องใช้เงินเยอะใช้เงินไปเกี่ยวกับครอบครัวนะมาต่อในเรื่องของการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะมี Tower อยู่นะวันนี้จะต้อง ถ้าหากว่าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะไม่ลดทิฐิลงนะไม่ยอมให้อภัย เอาเรื่องเก่าๆมาพูด ขุดขึ้นมา ทำร้ายกันให้บาดเจ็บซ้ำซากอยู่ Tower เวลามันขึ้นเนี่ยมันบอกว่า ถ้าหากคุณไม่เปลี่ยน สถานะความสัมพันธ์คุณนั่นแหละจะเปลี่ยน หมายความว่าถ้าหากคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนิสัยเดิมๆที่เขาไม่ชอบใจอ่ะยังดื้อรั้นทิฐิเอาแต่ใจแบบนี้อยู่นะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เลิกกัน นะอันนี้ก็เป็นคำแปลสั้นๆนะคะก็ และคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่เตือนไม่ทันและเลิกลาแยกย้ายกระจัดกระจายกันไปแล้วมีเกณฑ์ว่าจะกลับมาใหม่ได้ไหม มีเกณฑ์อยู่ว่าจะกลับมาใหม่แต่ก็กลับมาเพื่อมาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆจุดเดิมๆนะคะเพราะฉะนั้นแก้ปัญหาให้ได้นะคะ Tower มันเป็นไพ่ของการรื้อสร้างซ่อมแก้ปัญหานะคะปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างมันเกิดจากพฤติกรรมการใช้เงินในอดีตของคุณเองนั่นแหละ ของคุณเองหรือของคู่ครองของคุณนะมันเป็นปัญหาเรื่องเงิน นะคะซึ่งพอเวลาแก้เรื่องนี้ได้เพียงแค่ว่าคุณ ตัดใจหน่อยลุกขึ้นมารับผิดชอบพอลุกขึ้นมารับผิดชอบมันจะรับผิดชอบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าถ้าแฟนทำสิ่งเสียหายไว้แฟนไปสร้างหนี้ไว้เราจะต้องไปรับหนี้แทนแฟนไม่ใช่นะรับผิดชอบเฉพาะหน้าที่ของคุณคุณจะจัดการอย่างไรคุณจะรับผิดชอบเฉพาะหน้าที่ของคุณได้อย่างไรทำหน้าที่ขอบเขตของเราให้ดีแล้วก็ยื่นข้อตกลงกันไปนะคะ ท้ายที่สุดมีเกณฑ์จะได้กลับมาคืนดีกันไหมถ้าคุณหวังว่าอยากจะกลับมาก็จะได้กลับมาถ้าคุณหวังว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่มีนิสัยแบบนั้นแบบนี้ที่คุณต้องการคุณก็จะได้ตามหวังนะคะความรักวันนี้นะสำหรับคนที่เจ็บปวดเลิกลาหย่าร้างมาแล้ว มันกลายเป็นว่าไม่ได้มองเรื่องความรักอย่างเดียวละมันประสบการณ์มันก็สอนมันก็พัฒนาขึ้นมาเองอาจจะไม่ได้รักมากอาจจะไม่ได้รักมากเท่าเก่าๆเท่าอดีตที่ผ่านมาแต่ยังสามารถประคองความสัมพันธ์แล้วสร้างไปด้วยกันเดินไปด้วยกันได้สำหรับคนโสดนะคะคนที่คบอยู่นะ จะมีคนที่ เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่า คุณภูมิใจอ่ะคุณภูมิใจในตัวเขาคุณมั่นใจในตัวคุณนะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกว่าควงไปไหนแล้วไม่อายใครอะไรแบบนี้นะคะเพียงแต่ว่าก็ยังมีเรื่องพอเวลาอยู่กันสองคนนะตัดเรื่องของสังคมออกไปแล้วเนี่ยยังมีเรื่องที่คุยกันไม่เข้าหู ปรับตัวกันไม่ได้ในหลายๆจุดเพราะฉะนั้นก็ต้องไปทำการบ้านเนาะในเรื่องของการปรับตัวปรับนิสัยเข้าหากันอยู่นะคะยัง 50-50 ยังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาสานต่อกันไปได้มากน้อยขนาดไหนมันอยู่ที่ว่าคุณเอาการบ้านนั้นนะมาทบทวนมาทำมาปรับปรุงตัวได้มากแค่ไหนค่ะอ่ะก็หมดลงแล้วนะคะใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไปด้วยไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงนะคะส่วนเพจค่ะฝากติดตามที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะและใครอยากดูดวงกับอ้น1ชั่วโมงเต็มๆนะคะแอดมานะคะที่ Line ID Emmy Beauty นะคะมีค่าครูเล็กน้อยก็สอบถามได้ที่นั่นนะคะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขทุกคนสวัสดีค่ะ